สวัสดีครับเราจะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกันนะครับเริ่มเลย เริ่มเลยนะครับ มาเลย เขาซื้อปืนเขาซื้อปืนอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนเดิม <laughs> ใช่ ใช่เลยทุกคนโอ้เราได้สไนกับปืนฟวก เรียกอย่างนี้ <laughs> ปืนฟวก มันดูดพลังเยอะ วิ่งไปกระโดดไม่มีอะไรเลย วิ่งมาทางนี้ ยิง ตายทำไมเขาตายไวจัง เขาตายไวมากเลยทุกคนใช่เขาตายไวมากรอบที่สองแล้วทุกคน ยังอยู่เหมือนเดิม เราจะฆ่าเขาอยู่เหมือนเดิม นั่นไง ยิงอักษร อย่ามาเล่นกับฉัน ตูมปูมตายสม เราเกือบตายเลยเมื่อกี้ โคตรช็อกรอบที่สามแล้วทุกคน รอบที่สามแล้วเราจะใช้ปืนอันนี้ เลย ปืนนี้เนี่ย เราจะใช้ปืนนี้ไปเลย ปืนอีเซิร์ตอีเกิล ไป วิ่งไปกระโดดยิง ไม่โดนเลย อุ้ยมันแอบ ยิง โดนไป ตายจงตาย เออมันตายแล้วชนะอีกแล้วทุกคน รอบที่สี่แล้วทุกคนใช่รอบที่สี่แล้วตอนนี้ วิ่ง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 ไป ไปเลย ยิง เร่งอักษร ยิงมัน ตาย ยิงให้ตายยิงให้ตายตาย เออตายแล้วชนะอีกแล้วทุกคน รอบที่ห้าแล้วทุกคน รอบที่ห้าแล้ว เรามีสีอะไรเนี่ย สีม่วงมาอ้อมล้อมเราได้ยัง หาย หายได้ยังไงวะทุกคน เมื่อกี้ยังเห็นแล้วหายไปแล้ว เราจะใช้ลูกซองดีกว่าทุกคน อ้าวเขาซื้อ ลูกซองสองกระบอกอืม เขาจะฆ่าตัวตาย เฮ้ยเราไม่ถือปืน หัวแตกตายชนะแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ติดตามด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย